ปาดพุ่นนะปานนั้นยังเต็มสักหลากอยู่พี่น้องมาก่อนนั่งหนามาสะดะเดาอยู่ข้างวัดเพราะว่าสนามเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องออนซ่อนออนซ่อนหลายพุ่นนะ
เช็คอินทำบุญที่วัดดีกว่า นะครับนี่ก็เป็นท่านสุบินบุญจันทร์
ตอนนี้คือเข่ามาในวัดนี่คือสีเข่าบ่ได้แล้วหลังจากทำการแสดงก็คือเข่าบ่ได้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่มาก็คือ
นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลตาหลวง นะครับผมก็ตรงนี้ช่วงของเวลาแต่งตัวของ
ถ้าช่วงจังหวะที่ท่านในวัดว่างจังคอยเข่ามานะครับตอนนี้นะครับเต็มเบิดทุกพื้นที่เลย
หมอลำนะครับเพราะว่าไปรำถวาย นะครับตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศ ของท่านพระครูพัชรชัยเดชจักรวาลสันตตินะครับ
อ่อนปาดปานนั้น พี่น้องทางเข้าวัดไหม
ขอเรียนเชิญกล่าวมุทิตาจิตต่อท่านพระครูพัชรชัยวัฒน์นะครับขอเรียนเชิญครับ
กับนมัสการท่านพระครูอ้อยนะครับ
คนหลายหลายครับ หรือบอนนสีตั้งกล้องไว้
ท่านสจเฮงนะครับ
นะครับ วันนี้ชมไกลหน่อยนะครับหลังจากหัวหน้าออกบอนนจังไปทั้งหนาเนาะ
ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทุกๆท่านนะครับผมสจบูครับ
นะครับ เพราะว่าทั้งหนากระบมมีหมองตั้งขากล้องเลยเดี๋ยวนี้นะครับต้องไปไลฟ์บนเวทีอย่างเดียว
จน อยู่พื้นที่ปากดงปากช่องหนองไผ่ลานป่านะครับก็
นะครับคนหลายหลาย
มาร่วมกัน
ถ้าเรียกเฮียช้างทุกคนอ๋อนะครับเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับท่านอัครินทร์ภูอีน้อยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับขอเรียนเชิญครับท่าน
กราบนมัสการ พระครูพัชระชัยวัฒน์ เป็นพระครูชั้นโทได้เลื่อนชั้นเป็นพระครูชั้นโทครับ แล้วก็ เรียน ท่านนายกสุบินบุญจันทร์ ท่านนายกสนิท ท่านนายกตำบลปากหลกครับแล้วก็สจสจเฮงสจบู กำนันยอดแล้วก็ผู้นำทุกท่านแล้วก็ตัวแทนของท่านสสสส โอเล่ครับ บางทีนึกชื่อจริงไม่ค่อยได้ ก็วันนี้ก็ปลาบปลื้มครับปลาบปลื้มปลาบปลื้มใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเกียรติมาแสดงมุทิตาจิต แล้วก็มาเปิด งานฉลองพัดยศของท่านพระครู ก็ แล้วก็ดีใจแทนพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาส ได้มาชมดนตรีมาดูหมอลำครับแล้วก็ วันนี้วันนี้ดูแล้วที่น่าจะไม่พอแล้วก็ พี่น้องผมได้ข่าวว่าพี่น้องมาจากหลายตำบลมากมา มามารอดูวันนี้แหละ เสือนี่น่าจะเอามาปูตั้งแต่ตอนกลางวันละ ก็ ต่อไปก็จะให้ท่านได้รับชมวงดนตรีนะครับจะไม่พูดไม่พูดมากพูดมากเดี๋ยวจะโกรธเดี๋ยวที่ท่านนายกสนิทบอกพูดมากไม่ได้ก็
เพชรบูรณ์บ้านแอดเพิ่นว่า บ้านบอนนอยู่พิษณุโลก
ขอขอเปิดงานเลยนะครับเปิดงานให้พวกเรา